สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุดรธานีจะประกวดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้เพื่อเป็นตัวแทนของจังหวัดเข้าแข่งขันในระดับภาคและประเทศต่อไปค่ะ ที่หอประชุมอเนกประสงค์วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีคณะกรรมการตัดสินการประกวดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดอุดรธานีได้ตรวจให้คะแนนสิ่งประดิษฐ์ของใช้ภายในบ้านจากวัสดุเหลือใช้ซึ่งมีผู้ส่งชิ้นงานเข้าประกวด สามสิบเอ็ด ผลงานและเครื่องแต่งกายจากวัสดุเหลือใช้ แปด ผลงานพร้อมมอบรางวัลโดยมีนายกอบเกียรติกาญจนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานสำหรับการจัดประกวดในครั้งนี้แบ่งการประกวดออกเป็นสองประเภทได้แก่ประเภทสิ่งประดิษฐ์ของใช้ภายในบ้านจากวัสดุเหลือใช้ระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษากับระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส ส่วนผลงานที่ได้รับการคัดเลือกจากจังหวัดอุดรธานีจะส่งเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับภาคและประเทศต่อไป